ครับสวัสดีครับ วันนี้ครับขอต้อนรับเข้าสู่ฮะการถ่ายทอดสดนะฮะ รายการ ChongKhoSuperLeague Cup 2025 ฮะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 6 แล้วนะครับ สำหรับ ตอนนี้ก็เราอยู่กันที่สนามซูเปอร์สตาร์อารีนานะฮะ นี่ครับตอนนี้ครับคู่แรกนะของสนาม B นะ รุ่น Senior เป็นการพบกันระหว่างนะครับทีมศาลาโพไคนะพบกับ AC RE-UNION นะครับ ศาลาโพไคนี่มาในชุดเสื้อแข่ง สีดำนะกางเกงสีดำถุงเท้าสีดำนะฮะ ส่วน AC RE-UNION นะครับนี่ครับมาใน เสื้อชุดแข่งสีน้ำเงินแถบแดงนะครับ ก็ไกลเริ่มจะคิกออฟแล้วนะครับตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมก็วอร์มลง วอร์ม กำลังเตรียมตัว นี่ครับผู้ตัดสินก็ปล่อยให้นักเตะทั้งสองทีมได้วอร์มก่อนนะฮะ นี่ครับผู้ตัดสินเป่าเรียกเนี่ยนักเตะของทีมฮะ อาจจะเวลาอาจจะ late เล็กน้อยครับ ตามเวลานี่คือคิกออฟ 11.00 น.นะ แต่ตอนนี้ก็ late มาได้ประมาณสัก10-15 นาทีได้ละ ครับกฎกติกานะก็จะแข่งกันครึ่งเดียวนะ15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามา รอชมรอเชียร์นะ ว่าทีมใดจะเก็บ ชัยชนะในแมตช์แรกนี้ หรือว่าต้องสองทีมนี้จะเสมอแบ่งแต้มกันไปครับ Stadium-B อย่างที่บอกครับเป็นรุ่น Senior ก็ เปิด สนามก่อนนะครับ นี่ครับผู้ตัดสินก็กำลังอธิบายกฎกติกาการแข่งขันให้กับผู้เล่นสองทีมนะครับ น่าจะเป็นทีม ศาลาโพไคนะน่าจะได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับ เอาละครับใกล้แล้วครับ ความสนุกความมันใกล้จะระเบิดใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ กำลังเช็คความพร้อมนะของนักเตะทั้งสองทีมครับผู้ตัดสิน โอ้เหมือน ศาลาโพไคนี่ผู้รักษาประตูยังไม่มาหรือเปล่าเนี่ยฮะ เหมือนเป็นผู้รักษาประตูจำเป็นเลยครับ โอ้ดู โอ้มองไปที่ซุ้มมานั่งสำรองนี่ เอ๊สลับหรือเปล่า เหมือนมานั่งฝั่งซ้ายเนี่ย เอาละครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเล่นนะฮะ นี่ครับคิกออฟแล้วครับลองยิงก่อนลูกนี้ครับศาลาโพไคบอลมาทางเบอร์22ยิงลักไก่แล้ว โอ้บอลออกหลังมาอย่างน่าเสียดายครับ โอ้รุ่น Senior รู้สึกจะเล่น เดี๋ยวผมขอดูนะ4 5 6 7อ๋อ8คนครับน่าจะเป็น ใช้ผู้เล่น8คนนะครับ นี่ครับ AC RE-UNION มาทางด้านซ้ายตรงนี้ก็ชากมายังติดครับ บอลยังอยู่ที่ศาลาโพไคดึงมาจังหวะนี้ทำได้ดีครับ โอ้เล่นสั้นจังหวะนี้ 1-2 มาตรงกลางออกมาด้านซ้ายลูกนี้ไม่ทันครับบอลออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มฮะของทีม AC RE-UNION นะ โอ้จะเล่นทั้งหมด8คนนะครับข้างละ8คนนะ ทุ่มมาแล้วตรงนี้ครับโดนบีบจะแกะออกได้ไหมจังหวะนี้โอ้หลบมา2ครับแต่สกิดสั้นๆมาเปิดเข้ากลางตรงนี้เกี่ยวบอล อย่างบังได้อยู่นี้ โอ้แต่จังหวะจ่ายตรงนี้ครับสั้นไปครับ นี่ครับศาลาโพไคครับลองวางขึ้นหน้า ฮะ รู้แล้ว นี่ฮะ ศาลาโพไคลูกนี้ตรงกลางสนามตัดได้จิ้มมาลูกนี้ ออกขวามาลองซัดไกลลูกนี้โอ้ยังติดผู้รักษาประตูฮะ โอ้จังหวะนี้ล้มตัวเซฟได้ดีครับ AC RE-UNION เวียงยาวมาก็ยังติดเนี่ยแนวรับฮะของศาลาโพไคครับหนุนกลับไปใหม่ตรงนี้เกี่ยวบอลด้วยซ้ายบอลมันลั่นออกจากเท้านิดเดียวฮะ เวียงเร็วมาตรงนี้ตรงกลางครับก็โดนตัดได้ครับโอ้เกมเป็นของศาลาโพไคครับ เบิร์นออกมาด้านซ้ายตรงนี้โอ้นี่ผมอ่านชื่อหลังครับเบอร์10ครับพี่วิทย์มาฮะพี่วิทย์เข้ากลางมา หมุนออกขวามาตรงนี้ศาลาโพไค แทงเข้ากลางมายังติดโดนตัดได้ บอลนี่ครับค่อยๆเซตขึ้นมาครับ AC RE-UNION โอ้แต่ลูกนี้จ่ายมาโดน ติดศาลาโพไคออกข้างครับเป็นลูกทุ่มฮะ AC RE-UNION นี่ครับพี่จินมาฮะทุ่มเข้ากลางมาตรงนี้โอ้พลิกได้ดีแตะขวาตรงนี้มันลั่นยาวไป โอ้บอล ยังไม่ออกครับศาลาโพไคตามไปเก็บได้ โอ้จ่ายเข้ากลางไม่ดีครับต่อจังหวะเดียวจับขวาเรียบร้อยครับ1-0นะโอ้เป็น AC RE-UNION นะ โอ้บุกน้อยฮะแต่ได้ประตูไปแล้วครับ1-0 AC RE-UNION โอ้บุกน้อยกว่าแต่ตรงนี้ตัดได้ตรงกลางสนามฮะโอ้แล้วตวัดเร็วตรงนี้ครับ โอ้พักอกแล้ว ยิงด้วยขวาไปครับ1-0นะออกนำไปแล้วฮะ ตรงนี้ศาลาโพไกลองยิงไกลครับยังติด บอลลองยิงทีนี้ก็ออกหลังมาอย่างน่าเสียดาย ครับได้เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ AC RE-UNION โอ้โดนออกนำไปแล้วครับ ศาลาโพไคพยายามเดินเพชรสูงนี้ครับ ตัดได้ จะจิ้มขึ้นหน้านี้ยังติดครับบอลออกข้างฮะเป็นลูกทุ่มฮะศาลาโพไค นี่ครับทุ่มเร็วมาตรงนี้ ตรงกลางครับ จ่ายออกมาที่เบอร์22ฮะ ลองยกขึ้นหน้าลูกนี้หม่งเข้ากลางแต่บอลมัน เหลี่ยมมันออกหลังแล้วลูกนี้ครับ นี่เกมเนี่ยเป็นศาลาโพไคฮะได้ครอบครองบอลบุกเข้าใส่มากกว่าแต่เป็น AC RE-UNION นี่อาศัยจังหวะโต้กลับ ที่เฉียบคมฮะยิงประตูออกนำไปแล้วครับ1-0อย่างที่บอกนะเราแข่งกันแค่15นาทีแล้วจบเลยนะ แข่งกันครึ่งเดียวนะครับ ศาลาโพไคลองวางขึ้นหน้าตรงนี้โดนมงสกัดเคลียร์มาได้มงหนุนกลับเข้าไปใหม่ศาลาโพไคนี่ครับหวดจังหวะเดียวครับทิ้งออกข้างไป ได้เป็นลูกทุ่มครับศาลาโพไคพิวิทย์ ทุ่มเร็วมาตรงนี้ เล่นกันสั้นๆใกล้ๆตรงนี้จับจังหวะแรกจับบอลไม่ดีฮะ โดนจิ้มทิ้งออกข้างไป นี่ทุ่มมาได้พลิกครับพิงลูกนี้ แตะคือย้อนขึ้นหลังบอลเล่จังหวะเดียวนี้โอ้บอลมันโด่งเหินข้ามคานออกไปเยอะ โอ้พยายามยิงไกลอย่างต่อเนื่องนะศาลาโพไค นี่ครับ เตะขึ้นหน้ามานี้ยังโดนมงสกัดทิ้งออกข้างไปได้ครับได้เป็นลูกทุ่มครับ AC RE-UNION ทุ่มมาลูกนี้ยังไม่ผ่านครับนี่ครับประการหลังตัวเก่าว่าเบอร์22ฮะของศาลาโพไคครับ โอ้ อ่านเก็บไว้ได้หมดเลย อ้าวลูกนี้ตัดได้ บอลมาตรงกลางจับขวาลองยิงด้วยขวาแต่บอลน้ำหนักอะไรทิศทางมันไม่ได้ฮะ โอ้เนี่ยบอกแล้วได้ยิงอย่างต่อเนื่องนะได้บุกอย่างต่อเนื่องนะศาลาโพไค นี่ครับ ยก ขึ้นหน้ามานี่ครับยังติดนะครับเบอร์22ฮะโอ้ค่อนข้างที่จะเล่นเกมรับได้ดีเลยฮะ แทงมาด้านซ้าย ยังไม่มีช่องที่จะยิงฮะ จ่ายตัดมาตรงกลางตรงนี้แตะก็ลั่นยาวออกไปอีก เอาตัดได้ครับศาลาโพไค ไม่ลองยิงจังหวะนี้ครับพยายามจะจ่ายเพื่อนร่วมทีมฮะ โอ้นี่ครับ AC RE-UNION ครับจะสวนจังหวะนี้นี่ครับแต่ยังติดเบอร์22ฮะ ปากกาหลังตัวเก่าว่าแต่จ่ายลูกนี้ไม่ดีครับไปเข้าทาง AC ลูกนี้ผู้รักษาประตูยังล้มตัวขวางบอลไว้ได้ ตรงกลางครับเบอร์13ยกออกขวามาตรงนี้ทำได้ดีครับสวย 1-2 นี้ ยังติด บอลยังไม่ออก โอ้พยายามเปิดยัดเข้าไปตรงนี้ครับ จังหวะนี้ได้เป็นลูกทุ่มนะศาลาโพไค หมา ด้านกว้างตรงนี้ลงปั่นขวาตรงนี้ก็โด่งเหินข้ามคานออกไปเยอะศาลาโพไคฮะพยายามโหมบุกกระหน่ำเมื่อหวังเอาประตูตีเสมอครับ โอ้ ตอนนี้ยังคำไม่เข้าเป้าฮะเรดาร์ยังไม่ตรงจุดครับศาลาโพไค โอ้แต่ศาลาโพไคนี่เบอร์22ฮะ เก็บตก เก็บ เขาเรียกเก็บด้านหลังได้หมดเลยครับแนวรับฮะ ยังไม่ออกครับยัง พัวพันอยู่ด้านขวามาตรงกลางอะศาลาโพไค หลองยิงไกลอีกแล้วนี้ยังติดแนวรับ บอลตวัดออกเข้ามาซ้ายจับขวานี้โยกลูกนี้ไหลเข้ากลางมาก็ยังติดแนวรับฮะและผู้รักษาประตูขวาไว้ได้ครับ โอ้เพียงยาวมาก็ยังติดและลองยิงด้วยขวาตรงนี้ครับ โอ้บอลมันน้ำหนักและทิศทางมันไม่ได้ครับ โอ้จบจากคู่นี้นะครับคู่ที่2ก็เป็นรุ่นจูเนียร์เป็นการพบกันระหว่างไอหวัง56ฮะ พบกับ KMITL FC 55นะฮะ เป็นคู่ต่อไปนะครับของสนาม B นะ นี่ครับพยายามบุกอย่างต่อเนื่องครับ ศาลาโพไค กระชากสุดเส้นลูกนี้ได้เปิดหักมาตรงกลางก็ยังติด จะสวนนะครับ AC RE-UNION นี่ครับติดไปหมดแล้วเบอร์22นี่โอ้ดักทางได้หมดเลยฮะศาลาโพไค ลูกนี้ออกไปแล้วฮะ โอ้ตรง เวลา AC RE-UNION จะบุกนี่เบอร์22ของศาลาโพไคนี่อ่านเก็บไว้ได้หมดเลยฮะ โอ้จ่ายไม่ดีครับเข้าทางเข้าขวาเรียบร้อยฮะ โอ้ตรงผู้รักษาประตูฮะ โอ้ยิงยังไงตรงไม่ติดผู้รักษาประตูก็ยิงออกฮะ ศาลาโพไค นี่ครับบุกอย่างต่อเนื่องครับ โอ้นี่โดนกระแทกด้านหลังฮะผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์จังหวะนี้ครับโอ้ฟรีคิกระยะอันตรายเลยฮะ ของศาลาโพไค โอ้มาดูลูกฟรีคิกระยะนี้ครับโอ้ตรงกลาง ประตูเลยนะ โอ้ต้องสั่งกำแพงดีๆครับผู้รักษาประตูของ AC RE-UNION ครับ น่าจะยิงเองเลยนะเบอร์16นะครับ ศาลาโพไคลูกนี้ซัดด้วยขวานี่ครับยังโด่งเหินข้ามคานออกไปฮะ โอ้ยังคำเป้าไม่เจอนะครับ แนวรุกของศาลาโพไค ส่วน AC RE-UNION ก็รับเต็มระบบนะฮะ อาศัยจังหวะสวนนะครับ นี่ครับโดนตัดได้อีกแล้วศาลาโพไค ดีดเข้ากลางยังติดแนวรับเตะทิ้งออกมาลูกนี้นี่ครับติดที่เบอร์22ฮะ อ่านเก็บไปได้หมดเลยนะศาลาโพไค ค่อยๆเซตนะครับ ออกขวามาตรงนี้ครับ จ่ายกลางไม่ดีโดนตัดได้ AC RE-UNION จะสวนนะจังหวะนี้ นี่ครับไม่ผ่านครับ ตรงกลางครับเป็น AC RE-UNION ครับ แทงมาซ้ายสับซ้ายเรียบร้อยไหม2-0นะโอ้โหนี่ครับ โอ้ศาลาโพไคบุกอยู่เพลินๆนะครับโดน AC RE-UNION นี่ อาศัยจังหวะโต้กลับนะฮะเป็นประตูที่2ครับออกนำที่2-0แล้ว โอ้ต้อง ชม AC RE-UNION จริงนะโหรับอย่างมีวินัยฮะรับอย่างอดทนนะ แล้วก็อาศัยจังหวะโต้กลับคมๆฮะ โอ้ศาลาโพไคอยู่ไม่ได้นะครับนัดแรกนี่ถ้าแพ้ก็ลำบากเลยครับ ครับได้เป็นลูก corner kick นะครับศาลาโพไค ออกเป็นลูกทุ่มฮะขออภัยทีครับ ทุ่มมาตรงนี้อย่างพลิกไม่ได้ครับยกกระดกขึ้นมาตรงนี้ โดนหม่งเช็ดทิ้งออกไป โอ้มีการปะทะกันนะครับ ครับมานี่ครับเบอร์22ครับแนวรับจอมแก่งครับยกขึ้นหน้ามาก็ยังติด เก็บตกไว้ได้สาราโพไคตรงนี้ แล้วปล่อยยิงสวนไปตรงนี้ก็ บอลเบาฮะผู้รักษาประตูมองเห็นนะรับสบายครับ นี่จ่ายติดเบอร์22ตลอดเลยครับ โอ้ยลูกทุ่มครับ จะพลิกก็ไม่ผ่านนะตรงนี้ครับ ผูกพันได้ดีครับ AC RE-UNION ครับ และสุดท้ายก็ได้เป็นลูกทุ่มครับ AC RE-UNION ทุ่มย้อนมาที่ด้านหลัง โอ้จะหนุนขึ้นหน้ามาก็ยังติดนะตรงกลางเก็บบอลไม่ได้ครับ ออกสายมาครับ นี่ครับตัวทำเกมของ AC RE-UNION ครับ เสร็จคืนหลังไปแล้วยกขึ้นหน้าเนี่ยบอลไปโดนตะข่ายด้านบนนะถือว่าเป็นลูกออกข้างนะครับ ศาลาโพไคได้ทุ่มฮะ โอ้หาช่องเจาะไม่เข้าฮะศาลาโพไคครับ ทั้งยิงไกลแล้วก็ยังไม่ผ่านครับ ยกมาเนี่ยติดแนวรับอีกแล้ว AC RE-UNION ตรงกลางก็เบอร์8นี่ตัวทำเกมของทีมนะครับ ยังขึ้นไม่ได้ม้วนสวยจังหวะนี้ โอ้เอาแล้วพาบอลไปแล้วครับปล่อยให้เบอร์8เล่นนะแทงออกขวามาตรงนี้เบอร์ 1-2 มาจับขวายิงยังติดผู้รักษาประตูตามซ้ำก็โดนเตะทิ้วมาแถว2เก็บได้ซี เงียบยิงกลับไปใหม่ตรงนี้ครับ โอ้บอลโด่งครับใครและผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันนะเป็นทีม AC RE-UNION นะเอาชนะศาลาโพไคไปได้ด้วยสกอร์2-0นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวคู่ต่อไปเป็นรุ่นจูเนียร์นะเป็นไอ้หวัง56นะพบกับ KMITL FC 55 ขอบคุณมากครับ